เทคนิค การเล่นชิงชัยไม่มีอะไรเลยระบบใหม่ชิงชัยนะครับเพื่อนๆจันทร์พุธศุกร์ทำ150แต้ม ทำคลิปออกไปทุกคนเก็บกันหมด หาอาชีพที่ใช้ Shadow Guard นะการ์ดนะไม่ใช่กากนะฮะ อะไรก็ได้ครับ จริงๆ จะ Archbishop คริจะอะไรนะ Mage Exorcist ก็ได้ใช่ป่ะ หรือจะ Mechanic Madokia หรือจะ Mechanic Class Terminate ก็ได้นะน่าจะได้แต่ Mechanic Memonites อ่ะกระจอกเนี่ยไปเก็บเป็นอาวุธ2มืออะไรก็ได้ที่มี Shadow Guard ผมว่านะ Royal Guard ก็ได้มั้ง ที่ มือเดียวแล้วใช้โล่ Shadow Guard มันจะเร่งเลือดแบบกระจุยแล้วก็ไปหาเกาะ armor level 2แค่นั้นจบตีมัตเตอร์ลงมัตเตอร์ลิงไฮองไฮออกอ่ะได้เลเวล3ยิ่งดีนะครับก็จะเร่งเลือดปุ๊บปั๊บเนี่ยตีกันไม่ตายนะครับเดี๋ยวดูดิ เนี่ยตีกันไม่เหอะเนี่ยหัวกันทั้งวันเนี่ยนะฮะไม่ตายนะฮะไม่ต้องทำอะไรนะครับอยู่จนจบเกมอ่ะมันเลยนานเพราะมันไม่ balance ไง เกมมันยังมั่วอยู่ผมว่าเดี๋ยวมันคงต้องไปปรับอีกเยอะ armor level 2ได้ไปแล้ววะเฮ้ยผมเลเวล2เลเวล1วะ armor เนี่ยเด้งเลือดที300,000เนี่ย ดูดิ มันจะไปตัดสินกันตอนจบอะส่วนใหญ่อะแล้วมันก็จะเหลือแต่อาชีพเป็นโล่อะเนี่ย แรกๆหรือจะไม่เก็บก็ได้นะแรกๆเป็น Novice ก็ได้เพราะ Novice อะถ้าเผื่อใครยังไม่ทราบ นะครับ Novice ตอนเริ่มต้นมันจะมีตัวเสื้อตัวนี้ บวก PDK 30,000 Family 500% PDEF 1,000 MDEF 200 เลือด 200,000 ที่เลือดเยอะๆก็เพราะไอ้เสื้อตัวนี้แหละแต่พอเราเก็บปุ๊บ มันจะหาย เก็บอาชีพอะ มันจะหายเสื้อตัวนั้นอะมันจะกลายเป็นเซ็ต ชุดพวกนี้ ที่มันเป็น formation มาให้เนี่ย Shadow Guard หมดเลย3ตัว4ตัวเนี่ย ฆ่ากันไม่ตายครับ ตีกันไม่ตาย เนี่ยรอจนจบแหละดวงใครดีก็ชนะแค่นั้นแหละ แค่นี้เลยหลักการเล่นชิงชัยเวอร์ชั่นใหม่ ตายตัวเลยสูตรสำเร็จรูป นะพิมพ์ภาษาจีนแล้วเอาแล้วพิมพ์ภาษาจีนแล้วเอาแล้ว เอาแล้วพิมพ์ภาษาจีนใส่ผมแล้วอ่ะ ไปอยู่ในมุมตรงนั้นซอกหลืบ เนี่ยหลักๆก็ประมาณนี้อาชีพพวกนี้นะครับจบแล้วเนี่ยเรารอลุ้นว่าผมจะดวงดีไหมว่าจบ4คนนี้ผมจะชนะหรือเปล่าแต่มันมีคนเก็บเลเวล3อันนึงอ่ะอัพเกาะผมเลเวล2อ่ะผมน่าจะแพ้ ใช่ไหมมีคนเลเวล3เปล่าไม่รู้ เดี๋ยวมันก็จะแคบลงเรื่อยๆแล้วก็อยู่ที่ดวงคุณละว่าดวงคุณจะดีหรือไม่ดีใส่โล่ทันหรือเปล่า มันไถผมออกว่ะ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนเย็น เอาละผมมี carry อดิสันโว้ย ดูนะแล้วจนจบมันจะได้ไหม เนี่ยเด้งเลือด3 ล้านกว่าถ้าเด้งทันก็รอดถ้าเด้งไม่ทันก็ไม่รอด เด้งกด carry ไปเรื่อยๆเนี่ยมันฆ่าไม่ตายเห็นปะมัน bug หรืออะไรอ่ะ เกมมันดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้จริงๆหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ มันได้คำนวณไหมว่า damage มัน ยังไง ว่ามันเลอะเทอะเกินไปหรือเปล่า เนี่ยก็ สุดท้ายละ นะใครจะเด้งไม่ทันผมมี carry รีสัน เฮ้ย ที่4อ่ะโอเคประมาณนี้ครับหลักการเล่นจบ 2-3 ข้อใช่ไหม Shadow Guard the best Armor level 2 level 3จบแล้วนะครับแค่นั้นเองครับเทคนิค